การเดินทางของ Baby Monster กว่าจะเป็นอัลบั้ม Drip นั้น มันทั้งแปลกทั้งเสี่ยงและน่าตื่นเต้นไปพร้อมกันเลยครับ เพราะท่ามกลางวิกฤตของ KPOP ยุคนี้ ที่แข่งขันกันอย่างรุนแรง ไปพร้อมกับรายได้ของบริษัทใหญ่หดตัว มูลค่าหุ้นดิ่งลงอย่างหนัก YG และ Baby Monster กลับยังสามารถทำให้มิวสิกวิดีโอมียอดวิวระดับหลักร้อยล้านตลอดเวลา ซึ่งมันเป็นไปได้ยากกว่าเดิมมากครับ ในการได้ยอดวิวจาก YouTube ยุคนี้ และบางคนอาจตัดสินไปก่อนว่า Baby Monster ก็แค่โชคดีที่เป็นรุ่นน้องของวงระดับตำนาน อย่าง ทเวนตี้วัน และ Blackpink แต่ในเบื้องหน้าที่คนพูดถึงแต่ความสำเร็จ ไม่มีใครเอะใจหรือสนใจจริงๆเลยว่าหาก Baby Monster เดินผิดเส้นทาง ก็อาจจะทำลายวงนี้ได้เลยครับ เพราะสำหรับบางคนนั้นแค่ Baby Monster เปิดตัวออกมาก็สามารถทำให้ไม่ชอบ จนกระทั่งเกลียดได้เลย แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ YG ก็รู้ถึงความอันตรายและความเสี่ยงที่จะล้มเหลวเป็นอย่างดี ดังนั้นหาก YG จะยังดึงดันทำการตลาดแบบเดิมๆตามแบบบริษัทอื่น Baby Monster ก็คงพังไม่เป็นท่าแน่ๆสำหรับผมนั้นบริษัทพังคงไม่เป็นอะไรมากเท่าไหร่ แต่ถ้าความฝันของเด็กๆพังเพราะผู้ใหญ่มีความสามารถไม่พอ ถ้าเป็นอย่างนั้นมันอาจจะทำลายความหวังของเด็กที่ทุ่มเททุกอย่างไปทั้งชีวิตได้เลย ดังนั้น YG เขาทำอะไร YG ผลักดัน Baby Monster อย่างไร และ Baby Monster จะมีโอกาสแสดงว่าตัวเองมีคุณค่าเพียงพอให้สนับสนุนหรือไม่ มาร่วมกันค้นหาคำตอบผ่านมุมมองธุรกิจและการตลาดที่มีความฝันของเด็กๆเป็นเดิมพันกับเส้นทางที่สมาชิกทุ่มเททั้งชีวิตด้วยหยาดเหงื่อ ความเจ็บปวด เพื่อแลกทุกอย่างกับความฝันนั้นในวิดีโอนี้ครับ YG ไม่สามารถทำผิดพลาดอะไรได้เลย มันอาจจะเป็นความเข้าใจผิดมากครับ ถ้าหากเราคิดว่า Baby Monster ดังและมีชื่อเสียงได้เร็วเพราะว่าอยู่ในบริษัทใหญ่อย่าง YG เพราะถ้ามีคนสรุปแบบนั้นเราอาจจะเสียดายโอกาสในการศึกษาการตลาดยุคใหม่ที่ YG วางกลยุทธ์ไว้อย่างน่าเสียดายครับ เพราะในโลกของเรามีเรื่องประหลาดที่ไม่สมเหตุสมผลหลายเรื่องเลยครับ เช่นถ้าเราพูดถึงรถพยาบาลช่วยชีวิต จะมีราคาประมาณ สองจุดห้า ล้านบาทต่อหนึ่งคัน แต่ก็มีสิ่งที่แพงกว่าอย่างไม่สมเหตุสมผล เช่น นาฬิกา Rolex Daytona Paul Newman รหัส หกสองสามเก้า ที่ถูกประมูลไปในราคา หกร้อยสามสิบ ล้านบาทในปี สองพันสิบเจ็ด เพราะถ้าเราคิดตามหลักเหตุและผลอย่างเดียวนั้น มันเป็นไปไม่ได้เลยครับที่นาฬิกาหนึ่งเรือนที่ใส่ได้แค่คนเดียว จะมีมูลค่ามากกว่ารถพยาบาลที่สามารถช่วยเหลือชีวิตคนได้เป็นร้อยเป็นพันชีวิต สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าหากเราทำการรบกวนสมองของมนุษย์ทำให้สมองไขว้เขวโดยเรื่องราว สตอรี่ และอารมณ์ได้ สิ่งนี้เราจะเพิ่มมูลค่าของสินค้าได้มหาศาล และเรายังสามารถทำให้สมองของคนจำนวนมากถูกชี้นำให้เห็นถึงคุณค่าที่เพิ่มขึ้นมากกว่าสิ่งอื่นได้ และ YG เข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดีครับ โดย Baby Monster นั้นมีสมาชิกที่มีความสามารถที่ดีมาก เป็นตามมาตรฐานของ YG อยู่แล้ว แต่ถ้า YG คิดง่ายๆ แค่ให้แสดงความสามารถอย่างเดียวนั้น Baby Monster จะล้มเหลว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะวงจะไม่แตกต่างกับ K-POP วงอื่นๆเลย YG จึงวางเดิมพันครับ วางเดิมพันในการสร้าง story ที่อันตราย และกลยุทธ์ที่หนึ่งนั้นถือว่าเสี่ยงมากครับ เพราะว่าหากวางแผนไม่ดีเนี่ยอาจจะทำลาย Baby Monster เลยก็ได้ ซึ่งผมจะขออนุญาต ตีแตกก็คือ The Reverse Hunger Game วางเกมทำลายและหักหลังคนดู หลายท่านทราบเป็นอย่างดีแล้วว่า The Hunger Game เป็นภาพยนตร์แนว Survival Show ที่ตัวเอกต้องเข่นฆ่าคนอื่นๆให้ได้เพื่อให้มีชีวิตรอด โดยหนังประสบความสำเร็จด้านรายได้มหาศาล เพราะมีการสร้าง story เขย่าสมองให้ผู้ชมลุ้นและเอาใจช่วยตัวเอกให้สามารถรอดชีวิตให้ได้ แม้จะมีการฆ่ากันเกิดขึ้นก็ตามครับ The Hunger Game นั้นเป็นหนังที่ลุ้นระทึกเคร่งเครียด ทำให้ร่างกายของคนดูหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลแห่งความเครียดออกมา และตรงนี้ไม่น่าเชื่อเลยว่าฮอร์โมนคอร์ติซอลจะสำคัญกับการสร้างแบรนด์ Baby Monster อย่างมากเลยครับ เพราะเนื่องจากในตอนแรก YG ทำการแนะนำเปิดตัวสมาชิก Baby Monster แต่ละคนให้ผู้ชมได้เห็นเริ่มรู้สึกผูกพันรักและอยากเอาใจช่วยเรียบร้อยแล้วจากนั้น YG ทำการหักหลังคนดูด้วยการประกาศรายการ Last Evaluation เพื่อให้เด็กทั้ง เจ็ด คนต้องมาแข่งขันกันให้อยู่รอดตามแนว Survival Show แบบ The Hunger Game ครับ แต่แม้จะเป็นแนวเกมสู้ให้รอดชีวิตเหมือนกัน YG ก็ทำลายกฎของ The Hunger Game ทุกอย่างเลยครับ เพราะตัวละครเอกครั้งนี้ไม่ได้มีแค่คนเดียว แต่กลับมีตัวละครที่เรารักไปแล้วถึง เจ็ด คน โดยทั้ง เจ็ด คนนั้นต้องมาแข่งกัน สิ่งนี้เป็นการทำลายความหวังของคนดูทิ้งไปเลย และระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลของคนดูนั้นก็เพิ่มสูงขึ้นมากจากความเครียดที่ YG ทิ้งระเบิดไว้ทันทีครับ แต่ก็เกิดปัญหาใหญ่ตามมาที่หาก YG แก้ไขไม่ได้ จะกลายเป็นลางหายนะครั้งใหญ่ของ YG เลยทีเดียว เพราะ Survival Show แบบหนัง The Hunger Game นั้นแม้ตัวเอกจะฆ่าศัตรูไปกี่คน เราก็ยังรักและเชียร์ตัวเอกอยู่ดีครับ แต่กับ Baby Monster มันอันตรายและเสี่ยงกว่านั้นมาก เพราะ YG เอาตัวเอกทั้ง เจ็ด คนมาสู้กันเลย ดังนั้นหากทำพลาดไปหรือมีสมาชิกคนไหนอยากได้แสงมากกว่าคนอื่น แล้วก็เราอาจจะเกลียดสมาชิกทั้งหมดไปเลยก็ได้ และนั่นจะทำให้ Baby Monster พังทลายอย่างแน่นอน YG เขาจึงทำการเบี่ยงเบนสมองคนดูครับ แก้เกมอันตรายนี้ออกมาได้อย่างฉลาดมาก เพราะ YG ทำตัวเองให้กลายเป็นศัตรูที่แข็งแกร่ง เป็นฝ่ายตรงข้ามกับสมาชิกทั้ง เจ็ด คนแทน ทำให้เด็กทั้ง เจ็ด ไม่ต้องแข่งกันเอง แต่ต้องร่วมมือร่วมใจต่อสู้กับ YG ทำให้เด็กฝึกทั้ง เจ็ด คนนี้อยู่ในสถานะมวยรองหรือว่า Underdog ครับที่ผู้ชมตามเชียร์ได้อย่างสนิทใจ ตรงนี้ต้องยอมรับว่า YG เดินเกมเสี่ยงมากๆ เพราะการหักหลังคนดูนั้นทำให้ระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลแห่งความเครียดเพิ่มปริมาณสูงมาก แต่ตรงนี้เป็นจุดสำคัญครับ เพราะยิ่งคอร์ติซอลสูงเท่าไหร่ หากตอนจบของ Last Evaluation จบได้ดี คนดูจะยิ่งประทับใจมากกว่าเดิม เหมือนดูภาพยนตร์ดีๆ เรื่องหนึ่งเลยครับและเมื่อ YG เสียสละตัวเองรับบทเป็นผู้ร้ายให้คนด่ามากเท่าไหร่ คนดูก็จะยิ่งผูกพันกับสมาชิก Baby Monster ได้มากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นกลยุทธ์การเดินเกมที่เสี่ยงและอันตรายของ YG ในครั้งนี้ มันจึงสามารถเรียกความสนใจของคนดูให้รับรู้ถึงการมีอยู่ของ Baby Monster ได้ประสบความสำเร็จมากครับ แต่ถึงแบบนั้นก็ตามแม้กลยุทธ์ที่ หนึ่ง จะผ่านไปได้ด้วยดี แต่ถ้าหาก YG ลืมสิ่งหนึ่งไปครับ ทุกอย่างที่ลงทุนกับ Baby Monster จะสูญสลายไปทันที ดังนั้นการทำความเข้าใจสิ่งหนึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันมีพลังมากพอที่จะเปลี่ยนแปลงทุกๆ อย่างได้เลยครับ YG รู้ว่าการให้ผู้ชมลงทุนเวลานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญในการสร้างแบรนด์ให้กับศิลปินครับ เพราะยิ่งเราใช้เวลากับศิลปินมากเท่าไหร่ เราจะยิ่งรู้สึกผูกพันทำให้การสร้างแบรนด์ให้ศิลปินเหล่านั้นประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น แต่การที่เราแค่พูดออกมามันง่ายกว่าการทำได้จริง ๆ เสมอ เพราะไม่ว่าบริษัทไหนไม่ว่าอุตสาหกรรมใด ก็ต้องการให้ผู้ชมลงทุนเวลากับบริษัทอยู่แล้วครับ แต่ทำไม Baby Monster ถึงทำให้ผู้ชมลงทุนเวลาได้สำเร็จจริง ๆ ล่ะ กลยุทธ์ที่ สอง นั้นไม่น่าเชื่อว่าหลายบริษัทละเลยและพลาดการใช้งานไปครับ เพราะอาจจะไม่เข้าใจว่ามันทรงพลังมาก ๆ ซึ่งผมจะขออนุญาตตีแตกก็คือ The Steve Jobs Effect ผมเชื่อว่า YG รู้ความลับของ Steve Jobs และ Apple ครับ เพราะความยิ่งใหญ่ของ Apple ในปัจจุบันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเป็นผลจากการวางรากฐานที่แข็งแกร่งของ Steve Jobs และนักการตลาดทุกคนบนโลกนี้ ยอมรับว่า Steve Jobs นั้นเป็นผู้ประกอบการที่มีทักษะการสื่อสารขั้นเทพเลยครับ แล้วอะไรล่ะ อะไรที่ Steve Jobs ทำกับ Apple ทำให้ Apple โดดเด่นมาก ๆ จนทำให้บริษัทอื่น ๆ ต้องมาเลียนแบบตาม เพราะสิ่งที่ Steve Jobs ทำนั้นสามารถขโมยเวลาที่มีค่า พร้อมทั้งวางกับดักทำให้ผลิตภัณฑ์ของคู่แข่งดูธรรมดาไปพร้อมกันเลย ซึ่งกลยุทธ์ที่ผมขออนุญาตเฉลยนี้ก็คือการทุ่มชีวิตทำการตลาดก่อนเปิดตัวผลิตภัณฑ์ครับ ผมขอใช้คำว่าการทุ่มชีวิต เพราะว่า Steve Jobs ตั้งใจกับงาน Apple Event ซึ่งเป็นงานที่ Steve Jobs ทุ่มเทพลังงานให้งานวันนี้ประสบความสำเร็จให้ได้ครับ เพราะเป็นงานที่ถือว่าสำคัญที่สุดสำหรับการตลาดทั้งหมดของ Apple เลย Steve Jobs จะสร้างกระแสให้วันงาน ซึ่งแม้จะยังไม่มีใครเคยเห็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ Apple จะเปิดตัว แต่ก็มักจะมีข่าวหลุด มีข่าววงในออกมาให้ตลาดตื่นเต้นอยู่ตลอด ทำให้ผู้คนสนใจงานนี้มาก ๆ และ Steve Jobs จะทำการเขียนบทพูดวาง plan วางจังหวะการนำเสนอ สร้าง Presentation ที่ดึงดูดสายตาผู้ชม ให้คนในงานรู้สึกว้าว Steve Jobs ควบคุมทุกอย่างให้สมบูรณ์ที่สุดเพื่อให้ผลิตภัณฑ์ที่จะเปิดตัวมีกระแสแรง ก่อนที่ลูกค้าจะเห็นสินค้าจริงให้ได้ สิ่งนี้ทำให้ผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Apple สามารถเพิ่มสิ่งที่สำคัญที่สุดในการตัดสินใจซื้อ นั่นก็คือการเพิ่มเหตุผลในการซื้อครับ Steve Jobs ทำการเพิ่มเหตุผลให้ iPhone ดูน่าซื้อกว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆของคู่แข่งมาก ซึ่งสามารถเรียกได้ว่ามันเป็นกลยุทธ์การตลาดขั้นเทพที่ชื่อว่า Primacy Effect ซึ่งสำคัญมากที่ทำให้สินค้าของคู่แข่งเนี่ยดูธรรมดาไปเลยเมื่อเทียบกับ Apple ครับ ดังนั้นผมขออนุญาตเล่าให้ฟังว่า YG ใช้กลยุทธ์นี้ยังไง เพราะช่วงการทำการตลาดให้ Baby Monster นั้นช่วงเวลาที่ผมคิดว่าวิกฤตที่สุดที่จะตัดสินความอยู่รอดของ Baby Monster คือช่วงก่อนการเดบิวต์นั่นคือ YG ทุ่มเททุกอย่างให้กับรายการ Last Evaluation เพื่อสร้าง Steve Jobs Effect หรือ Primacy Effect ที่จะหาเหตุผลให้คนดูรู้สึกชอบ Baby Monster ให้ได้ เพราะถ้ามาลองเปรียบเทียบกับ K-POP วงอื่น เช่นวง K-POP A แต่เขาทำการปล่อยเพลงเดบิวต์ออกมา แล้วกระแสตอบรับดีเนี่ย ผู้ฟังก็จะให้เหตุผลไม่กี่เหตุผลที่เราคาดเดาได้ครับ เช่นวง K-POP A นี้หน้าตาดี เสียงดี เต้นเก่ง การแสดงดี เพลงเพราะ ซึ่งเหตุผลมันก็มีประมาณนี้จริงๆครับแต่สำหรับ Baby Monster นั้น YG ใช้รายการ Last Evaluation ทำให้เกิด Positive First Impression ที่คนดูรู้สึกประทับใจไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเวลาคนดูพูดถึง Baby Monster เขาจะไม่พูดถึงเหตุผลทั่วไปเท่านั้น แต่คนดูจะพูดถึงว่าเด็กๆกลุ่มนี้สู้ไม่ถอย เด็กๆกลุ่มนี้รักกันแม้จะต้องแข่งกันเพื่อเดบิวต์แต่ก็ช่วยเหลือกันตลอด พูดถึงว่า Baby Monster ดูเป็นพี่น้องกันจริงๆ ซึ่งเหตุผลที่กล่าวมาเหล่านี้ครับเป็นเหตุผลที่เหนือมากกว่าเหตุผลผิวเผินอย่างหน้าตาดีเสียงดีเต้นเก่งมากๆ สิ่งนี้ทำให้คำอธิบายวง Baby Monster มีคำอธิบายที่มากกว่าและลึกซึ้งกว่าวง K-POP วงอื่นๆ และนั่นส่งผลให้ K-POP วงอื่นดูธรรมดาไปเลยเมื่อเทียบกับ Steve Jobs Effect ที่ YG วางกลยุทธ์ให้ Baby Monster และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเมื่อ Baby Monster ยึดเอาความประทับใจแรกของคนดู เกิดเป็น Positive Impact ผ่านรายการ Last Evaluation ได้แล้ว หากเกิดเหตุ YG ทำผิดพลาดครับ เช่นทำเพลงออกมาให้ Baby Monster ได้อย่างไม่เหมาะสม คนจะไม่ไปว่า Baby Monster เลย แต่จะด่า YG แทน เพราะคนดูมีเหตุผลที่ลึกซึ้งที่จะตามเชียร์ Baby Monster เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็มีนักวิเคราะห์หลายท่านวิเคราะห์ไว้ว่า Baby Monster สร้างปรากฏการณ์คนดังกว่าเพลง เพราะในขณะที่วงอื่นๆต้องรอเพลงให้ดังก่อนเท่านั้น แต่ Baby Monster ทลายข้อจำกัดเรื่องเพลงไปแล้วครับ เพราะตัววงตัวสมาชิกมีเหตุผลแบบ Steve Jobs Effect ให้คนรักเรียบร้อยแล้ว ให้คนติดตามเรียบร้อยแล้ว ดังนั้น Baby Monster จึงรอแค่เพลงดีๆเท่านั้นที่จะทำให้พวกเธอก้าวออกมาอยู่แถวหน้าของอุตสาหกรรมได้จริงๆ ซึ่งจะทำให้ชื่อเสียงแบรนด์ Baby Monster พุ่งทะยานในวงกว้างทันที และผมมีข่าวดีในวิดีโอนี้ครับ เพราะว่าคุณจะได้รับหนังสือกลยุทธ์ที่ YG ซ่อนไว้ ความลับ YG ที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหน ไม่เคยบอกใครครับ ที่ถ้าคุณได้รู้แล้วก็อาจจะฟังดูเป็นไปไม่ได้ แต่มันจะทำให้คุณรวยขึ้นแน่นอน อย่าลืมรอดูวิธีรับฟรีในช่วงถัดไปเลยครับ สูตรเฉพาะการตลาดของ YG แต่ถ้าเรามาลองคิดดูดีๆแล้วนะครับ กลยุทธ์ที่หนึ่งที่สองที่พูดมาข้างต้นเนี่ย บริษัทอื่นๆเขาก็ใช้กัน แต่คำถามสำคัญที่เราจะต้องหาคำตอบให้ได้ก็คือทำไมบริษัทอื่นใช้แล้วดึงดูดคนดูได้ไม่เท่ากับ YG ดึงดูดผู้ชมและดึงดูดยอดวิวให้กับ Baby Monster ล่ะ มันต่างกันยังไง เนื่องจากกลยุทธ์ที่หนึ่งและสองที่ผ่านมานั้นเป็นแค่ตัว set up ที่จะเตรียมสรรพกำลังทุกอย่างสู่ขั้นตอนเด็ดขาดสำหรับการสร้างแบรนด์ให้ Baby Monster ในกลยุทธ์ที่สามที่ YG วางแผนไว้นี้ครับ กลยุทธ์ที่สามนี้ถ้าคุณไม่พร้อมรับมืออาจจะอันตรายกับคุณมากๆเลยก็ได้ครับ เพราะว่าคุณอาจจะไม่เชื่อเรื่องความรักอีกต่อไปเลย เพราะว่ากลยุทธ์ที่สามที่ผมจะขออนุญาตตีแตกก็คือ The Fatal Bridge สะพานแห่งความตาย แค่ชื่อนี้ก็เห็นถึงความอันตรายของกลยุทธ์แล้วครับ เพราะนี่คือการทดลองจริงๆของนักวิทยาศาสตร์สองท่าน แห่งมหาวิทยาลัยบริติชโคลัมเบีย คือโดนัลด์ ดัตตัน และอาร์เธอร์ แอรอน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ครับ ที่ทำการทดลองให้ผู้ชายเดินข้ามไปเจอกับผู้หญิงผ่านสะพานที่ทั้งสูงและสั่นมากๆ เหตุการณ์นี้ทำให้ฮอร์โมนอะดรีนาลีนของผู้ทดลองหลั่งออกมา จากการได้พบกับเหตุการณ์ที่อันตรายถึงชีวิต ซึ่งฮอร์โมนอะดรีนาลีนนี้ก็สามารถทำให้ผู้ทดลองเข้าใจผิดครับ เพราะว่าเวลาเราตื่นเต้นเมื่อตอนที่เจอกับคนที่เรารักนั้นเนี่ยร่างกายก็จะหลั่งฮอร์โมนอะดรีนาลีนออกมาเช่นเดียวกันทำให้มีโอกาสมากๆที่คนที่อยู่บนสะพานแห่งความตาย จะพัฒนาความสัมพันธ์ร่วมกันเป็นความรักให้เกิดขึ้นได้ และ YG ที่ผลักผู้ชมเข้าไปอยู่ในสถานการณ์สะพานแห่งความตายร่วมกันกับ Baby Monster ผ่านรายการที่เคร่งเครียดและตื่นเต้นอย่างรายการ Last Evaluation แต่ว่านะครับสถานการณ์นี้อาจจะเป็นความผิดพลาดที่สิ้นหวังที่สุดของ YG และ Baby Monster ได้เลย ถ้าไม่ระมัดระวัง เพราะเหตุการณ์ที่แย่ที่สุดที่สามารถเกิดขึ้นได้ก็คือคนดูจะคิดว่า YG หลอกคนดูแน่ๆ และสามารถเททิ้งรายการ Last Evaluation ด้วยความโกรธและเลิกติดตามไม่สนใจ Baby Monster อีกต่อไปได้เลยครับ สถานการณ์นี้เสี่ยงและอันตรายมากจริงๆ แต่ถ้าเทียบกับเหตุการณ์จริงในชีวิตของคนเรานั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณหรือผมก็ตาม พวกเราสามารถติดกับดักความรักจอมปลอมที่ทำให้เกิดหายนะในชีวิตคู่ ส่งผลให้เกิดการหย่าร้างหรือแย่ที่สุดเลยก็คือการฆาตกรรมได้ครับ ซึ่งฮอร์โมนตัวหนึ่งที่จะมาปั่นสมองหลอกล่อประสาทของเราให้เกิดความรักจอมปลอมได้ก็คือฮอร์โมนออกซิโทซินครับ ซึ่งผมจะเจาะจงก็คือฮอร์โมนออกซิโทซินของเหยื่อครับ เช่นสถานการณ์ถ้าเราได้ใกล้ชิดกับคนที่ร้องไห้ เพราะเขาผ่านเรื่องราวแย่ๆมา เราก็จะรู้สึกเห็นใจ ซึ่งการเห็นใจเนี่ยจะทำให้ฮอร์โมนออกซิโทซินถูกกระตุ้นส่งผลให้เราเข้าใจผิดไปว่านี่คือพรหมลิขิตหรือชะตาแห่งความรักทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นผลมาจากฮอร์โมนออกซิโทซินของเหยื่อที่ทำให้เราเห็นใจสงสารเกิดเป็นความรักจอมปลอมพัฒนาความสัมพันธ์เป็นความผูกพันขึ้นมาครับแต่ในทางตรงกันข้ามหากคุณโชคดีและได้อยู่ในสถานการณ์ใกล้ชิดกับคนที่ร้องไห้เหมือนกันทำให้คุณเห็นใจและฮอร์โมนออกซิโทซินจะถูกกระตุ้นออกมาเหมือนกันแต่ก็ไม่ใช่แค่นั้นครับเพราะคุณกลับเห็นอีกด้านด้วยว่าคนที่คุณเห็นใจนั้นจริงๆแล้วเป็นคนทัศนคติดีไม่ได้เป็นแค่เหยื่อแต่เขากลับลุกขึ้นสู้เหมือนเป็นฮีโร่ที่ไม่ยอมแพ้เลยนี่คือสิ่งที่แตกต่างครับเพราะว่านี่คือฮีโร่ออกซิโทซินที่ทำให้คุณตกหลุมรักได้ถูกคนมากกว่าเพราะว่าคุณไม่ได้ตกหลุมรักเหยื่อครับเพราะฮีโร่ออกซิโทซินนั้นจะส่งผลให้ความรักยาวนานและประสบความสำเร็จมากกว่าแน่นอนดังนั้นถ้าคุณสังเกตคอนเทนต์ของ Baby Monster คุณจะเห็นว่า YG จะให้คุณเห็นน้ำตาของเด็กๆหลายครั้งแน่นอนเพื่อกระตุ้นออกซิโทซินออกมาแต่คุณก็จะเห็นด้วยว่าเด็กๆไม่ยอมแพ้และกัดฟันสู้ตลอดแม้จะเหนื่อยขนาดไหนก็ตามครับทำให้ Baby Monster ไม่ได้เป็นแค่เหยื่อในสถานการณ์นี้แต่เป็นนักสู้ที่กระตุ้นฮีโร่ออกซิโทซินที่ไม่เคยหยุดก้าวเดินตามความฝันต่างหากครับความรักของคนดูที่เกิดขึ้นกับ Baby Monster นั้นจึงส่งผลให้เกิดพันธะความผูกพันที่แข็งแรงและประสบความสำเร็จในระยะยาวนั่นเองครับ แต่บางทีเราอาจลืมเรื่องที่สำคัญที่สุดเกี่ยวกับ Baby Monster ไปเพราะในท้ายที่สุดแล้วไม่ว่ากลยุทธ์ทางการตลาดจะฉลาดแค่ไหนหรือ YG จะวางแผนอย่างรอบคอบเพียงใดก็ตามครับสิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรลืมเลยก็คือหัวใจและจิตวิญญาณของ Baby Monster เด็กๆเหล่านี้ไม่ใช่แค่กลุ่มคนที่จะสื่อว่ามีแค่ความสามารถเท่านั้นเพราะถ้าหากคุณลองมองดีๆลองมองที่แววตาของเด็กกลุ่มนี้ดีๆครับคุณจะเห็นได้ทันทีเลยว่านี่คือแววตาของคนที่มุ่งมั่นที่อดทนและต่อสู้เพื่อความฝันอยู่เบื้องหลังของทุกการแสดงเบื้องหลังของรอยยิ้มที่เห็นมันซ่อนค่ำคืนที่ยาวนานที่พวกเธอเหนื่อยจนหลับไม่ลงเสียงหัวเราะที่เราได้ยินก็ซ่อนการฝึกซ้อมอย่างหนักท่ามกลางหยาดเหงื่อและน้ำตาอีกมากครับที่ไม่เคยถูกเผยแพร่ออกมาให้เราเห็นในทุกๆวันเด็กกลุ่มนี้ต้องเผชิญความไม่แน่นอนและไม่มีทางรู้เลยว่าความฝันของพวกเธอจะกลายเป็นจริงหรือเปล่าหรือว่ามันจะพังทลายกลายเป็นความเจ็บปวดที่ทิ้งรอยแผลไว้ตลอดชีวิตในตอนที่เราเห็น Baby Monster ผ่านหน้าจอเบื้องหลังนั้นเราอาจจะไม่มีวันเข้าใจถึงความหนักของชีวิตจากความกดดันที่พวกเธอแบกรับอยู่ได้เลยเพราะคุณจะเห็นความกลัวที่เด็กๆต้องเผชิญเมื่อต้องยืนอยู่ต่อหน้าสายตาของผู้คนหลายหมื่นชีวิตแต่คุณก็จะสังเกตเห็นว่าพวกเธอยังคงเดินหน้าสู้ต่อซึ่งจากทุกสิ่งที่แสดงออกมามันคงไม่ใช่แค่เพราะต้องการชื่อเสียงหรือว่าความเด่นความดังแน่นอนครับพอลึกลงไปในใจพวกเธอกำลังเชื่อมั่นในสิ่งที่ใหญ่กว่านั้นนั่นคือแววตาแห่งความเชื่อมั่นในความฝัน ความฝันที่เด็กกลุ่มนี้ทุ่มเททั้งชีวิตก้าวเดินไปตามเส้นทางที่ยากลำบากนี้อยู่ เมื่อเราเดินทางมาถึงบทสุดท้ายของวิดีโอนี้ เราอาจจะเข้าใจได้ว่าที่เราตามเชียร์เด็กกลุ่มนี้คงไม่ใช่เพราะแค่ความสามารถที่พร้อมจะแสดงให้เราเห็นอยู่ตรงหน้าเท่านั้น แต่มันคือจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ที่คนกลุ่มนี้เป็นผู้ที่ไม่เคยหยุดสู้เพื่อความฝัน และหากเด็กผู้หญิงกลุ่มนี้ที่ยังอายุเพียงเท่านี้เองครับ ยังมีแววตาที่เต็มไปด้วยความหวังขนาดนั้น และกัดฟันอดทนต่อสู้เพื่อเอาชนะความกลัวและความไม่แน่นอนได้ บางทีครับ บางที เราเองก็น่าจะทำได้เช่นเดียวกัน ถ้าเรายังมุ่งมั่น และไม่ทิ้งแววตาแห่งความฝันของเราครับ ทุกท่านครับ นี่คือเรื่องราวของ Baby Monster ครับ สำหรับของขวัญพิเศษที่ผมสัญญาไว้ คุณได้รับหนังสือเนื้อหาพิเศษเล่มนี้ฟรีเลยครับ โดยสามารถดูวิธีดาวน์โหลดฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ที่ส่วนรายละเอียด description ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยครับ และผมขออนุญาตแจ้งเตือนว่าตอนนี้คนไทยกำลังโดนทั้งทุนจีนและ เอ ไอ โจมตีอย่างหนัก และทุนจากต่างประเทศนี้ต่างโจมตีเราผ่านจิตวิทยาสมอง ซึ่งบางสิ่งบางอย่างนั้นคนไทยไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยครับทำให้สามารถแย่งงานและทำลายธุรกิจของคนที่ไม่ได้เตรียมตัวให้ดีได้เลย พวกเราจึงควรรู้วิธีควบคุมสมองคนในระดับที่ลึกซึ้งให้ได้จริงๆ ผมมีคลาสเรียน Exclusive ที่ผมตั้งใจมากๆที่ชื่อว่า Neuro Stories Master Class การตลาดเรื่องเล่าสั่งสมองที่คุณจะค้นพบความลับของวิทยาศาสตร์สมองระดับ Masterpiece เลยครับ ที่ส่งผลต่อยอดขาย ด้วยการควบคุมสารเคมีในสมองมนุษย์ ผมสอนรอบแรกอยู่ที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท แต่สำหรับผู้ที่ดูวิดีโอนี้แล้วแอดไลน์ at madbiz แล้วใส่รหัสว่า drip จะมีส่วนลดให้ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสิบ บาทครับ อยู่ที่ ห้าเก้าเก้าศูนย์ เท่านั้น คุณสามารถมั่นใจและไว้ใจว่าคลาสเรียนนี้สามารถช่วยคุณเพิ่มยอดขายแบบที่คุณไม่เคยเรียนรู้ที่ไหนมาก่อนในชีวิตเลยครับ โดยยืนยันจากรีวิวของผู้ที่เรียนรอบแรกที่เรียนคลาสนี้แล้ว รีบแอดไลน์ก่อนที่คลาสเรียนรอบนี้จะเต็มครับ แอดไลน์ ไอ ดี at madbiz ทักแอดมินได้เลยครับ พบกันในวิดีโอถัดไปกับ MadBiz ธุรกิจตีแตกครับ